มี สิบเอ็ด บวกกับไอ้ partner เนี่ยนะครับเนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงถึงจุดยืนลักษณะหาทางเล่นงานอเมริกาหรือเล่นงานดอลลาร์แต่ออกมาเป็นรูปธรรมเข้าจริงๆมันยังไปไม่ถึงมีการเล่นงานด้วยสงครามการค้าภาษีเนี่ยขึ้นจาก สองจุดห้า มาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกาเพราะฉะนั้นสงครามการค้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อเมริกากำลังโลกมันปั่นป่วนไปหมดเพราะฉะนั้นโดยอัตโนมัติประเทศต่างๆเริ่มไม่ไว้ใจอเมริกาเริ่มที่จะทำการค้ากับอเมริกาลดลงสิ่งที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเล่นบทที่สร้างศัตรูกันทั่วกันไปหมดเลยพันธมิตรก็กลายเป็นศัตรูมันใครต่อใครเริ่มที่จะไม่พอใจถ้ามองจากทรัมป์อย่าไปแปลกใจเลยครับเขาเป็นคนประเภทที่ชักเข้าชักออกจุดยืนของเขามีอย่างเดียวก็คือว่าขอให้ตัวเองยิ่งใหญ่อินเดียกำลังเล่นบทแบบจีนเดียวกับจีนจีนนั่นมี leverage อยู่แล้วคืออำนาจต่อรองด้วยแร่แต่ว่าทางด้านอินเดียกำลังสร้าง leverage ด้วยอะไรครับเข้าใกล้ชิดกับทางจีนเข้าใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซียทำนะฮะจะทำได้ขนาดไหน
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะฮะก็เป็น ประจำที่เราได้คุยกันเรื่องสถานการณ์โลกแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ วิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มีสถานการณ์หลายอย่างที่มาชนกันก็คืออินเดียกับอเมริกาทะเลาะกันในเรื่องของภาษี tariff แล้วก็มีรัสเซียกับ อเมริกาก็จะยุติสงครามยูเครนด้วยกันที่阿拉斯ก้าแล้วก็มีจีนนะฮะที่เจรจาการค้าในการเรื่องสินค้านำเข้าจากจีนเนี่ยเลื่อนไปเก้าสิบวันทุกอย่างมาชนกันแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่บอกเหตุก็คือว่ากลุ่ม BRICS เขาจะมีการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะปูตินได้เจรจากับทางทรัมป์ที่阿拉斯ก้าโดยใช้ backup จากโมดีกับทางสีจิ้นผิง มาเป็นตัวแทนด้วยเป็นอะไรที่เราก็แปลกประหลาดใจมากอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดหนึ่งฮะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย BRICS มีความเข้มแข็งในการรวมตัวมากกว่าปกติหรือว่าเขาจะมียุทธศาสตร์หรือวิธีการยังไงที่จะต่อรองกับ สหรัฐอเมริกาครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
คือ BRICS ถ้ามองถึงบทบาท นะครับ เอ่อแล้วก็พูดง่ายเอ่อสมาชิกก็ถือว่ามีการพัฒนา เพราะจาก BRICS เริ่มต้น สี่ ประเทศนะครับปี สองพันเก้า แล้วก็มาเป็น ห้า ประเทศ แล้วหลังจากนั้นมาเป็นอีก หก ประเทศ เป็น สิบเอ็ด ประเทศ นะครับและขณะนี้ก็มี partner เข้ามารวมด้วยถ้า partner รวมด้วยนะก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ มันก็มีพัฒนาก้าวหน้าโดยเฉพาะใน สองสาม ปีที่ผ่านมาจากการที่ มีสมาชิกนะครับห้าประเทศ จนกระทั่งมาเป็น สิบเอ็ด ประเทศแต่ถ้าดูถึง เนื้อหา อันนี้เนื้อหา ซึ่งดูแล้วมันตื่นเต้น นะครับที่บอกว่า BRICS เนี่ยนะครับจะมีเนื้อหาเช่นอันแรกเลย จะมีความพยายามตั้งแต่พูดอันแรก เงินสกุล BRICS ซึ่งอันนี้เอาเข้าจริงๆแล้วไม่มี นะครับที่ว่าไม่มีเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนแรกนะครับมีการโอ้โหพูดกันมองว่าจะมี common currency ซึ่งสกุล BRICS นะครับก็เหมือนกับสกุลอื่นในโลก ไม่มีวันเกิดขึ้นมาได้เลยครับ เพราะว่าการที่จะมีเงินสกุลเดียวกันในโลกนี้มีแห่งเดียวคือสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศ มีแค่ ยี่สิบ ประเทศที่มีเงินสกุลเดียวกัน เพราะว่าเงื่อนไขในการที่จะมีเงินสกุลเดียวกันนั้น ประเทศสมาชิกข้อที่หนึ่งเลย จะต้องรวมกันเป็นสหภาพทางการเงิน กฎเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง อัตราแลกเปลี่ยนของเงินสกุลของสมาชิก ต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง fix ข้อนี้ก็ไม่มีใครทำได้แล้วครับใน BRICS สอง มีสถาบันคือธนาคารกลางเดียวกัน ก็ทำไม่ได้ สาม ดอกเบี้ยเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่พูดพูดกันไปนั่นเป็นเพียงเขาเรียกว่าพูดเป็นแบบมโนแล้วก็เป็น speculation เป็นความต้องการของบางประเทศ แต่ในที่สุดทางด้านอะไรครับ ทางด้านนักเศรษฐศาสตร์และผู้รู้ก็มาบอกว่านี่ทำไม่ได้ แต่ว่ามีโอกาสที่จะทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะไม่ใช่เงินสกุล BRICS เป็นการสร้างกลไกในระดับของความร่วมมือทางการเงิน เพื่อที่จะลดบทบาทดอลลาร์ลง ซึ่งอันนี้ยังทำไม่สำเร็จนะฮะ แต่ก็เป็นความพยายามของประเทศ BRICS โดยเฉพาะจากรัสเซียครับนะก็คือจะมีการใช้เงินนะครับสกุลของประเทศสมาชิก แล้วก็ทำมาเป็นก็เรียกว่าดิจิทัล แล้วก็มีการใช้บล็อกเชนในการที่จะโอนเงินสกุลพวกนี้ ซึ่งอันนี้ในอนาคตผมก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นในความหมายนี้จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ประสบความสำเร็จได้ แต่ไม่ใช่เป็น common currency ที่มีการตีความตอนที่มีการประชุมกันที่แอฟริกาที่โคมประโคมข่าวกันเยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พูดง่ายในส่วนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็คือว่าหลายประเทศเนี่ยนะครับก็มีความพยายามในการร่วมมือข้อแรกเลยนะเพื่อที่จะลดบทบาทดอลลาร์ลง หนึ่งในนั้นก็คือจะใช้เงินสกุลของประเทศ BRICS นะครับในการซื้อขาย สอง มีความพยายามที่จะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่มาทดแทนตัวนะครับที่อเมริกาใช้อยู่ในลักษณะนะก็คือเป็นเงินที่เขาเรียกว่าให้ข่าวสาร ซึ่งในจีนก็มีคำว่า ซี ไอ พี เอส นะครับ ซี ไอ พี เอส นะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้รัสเซียก็มีนะครับในบราซิลก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเข้ามาลดบทบาทของดอลลาร์ลงไปบ้าง
อืม
ถ้ามองในความนี้กับอีกส่วนหนึ่งที่มีการพัฒนาก้าวหน้าไปบ้าง เรื่องของ New Development Bank นะครับซึ่งจะมีการเพิ่มเงินต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการก้าวหน้า ส่วนในด้านอื่นนั้นมีลักษณะที่ก้าวหน้าในลักษณะหนึ่ง คือพูดง่ายไม่พอใจอเมริกา อันนี้แน่นอน เพราะ BRICS เป็นการรวมตัวของกลุ่มประเทศที่ต้องการเล่นงานพูดง่ายไม่พอใจบทบาทของอเมริกาในโลก เพราะว่ามีการใช้นโยบายอย่างเช่น secondary sanction เล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็มีลักษณะของการรวมตัวถึงบอกว่าวันนี้มี สิบเอ็ด บวกกับไอ้ partner เนี่ยนะครับเนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงถึงจุดยืนลักษณะที่เรียกว่าหาทางเล่นงานอเมริกาหรือเล่นงานดอลลาร์แต่ออกมาเป็นรูปธรรมเข้าจริงๆ มันยังไปไม่ถึง ที่ไปไม่ถึงก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ อเมริกันประเทศต่างๆเหล่านี้แต่ละประเทศนั้นยังต้องพึ่งพาอเมริกาอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลซึ่งอเมริกาก็เล่นงานหนักนะดูภาษีเข้าไปห้าสิบอินเดียซึ่งตอนแรกทำท่าจะดีด้วยกันเดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่จะมากลายมาเป็นเรียกว่าศัตรูขึ้นกันและกันแล้วนะครับส่วนประเทศอื่นเช่นที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอียิปต์เอธิโอเปีย นะครับซาอุดิอาระเบีย ยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์นะครับเราสังเกตดูสิครับเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เราจะบอกได้เลยว่าเฮ้ยประเทศเหล่านี้ความแตกต่างมันยังเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นอย่างเก่งก็คือว่าเป็นการรวมตัวถ้ามันมีประเด็นที่เรียกว่าไม่เห็นด้วยกับอเมริกาก็จะมีการรวมตัวการรวมตัวครั้งนี้อาจจะเรียกว่าอะไรครับอ่าเป็นลักษณะซึ่งจะเรียกว่าแนบแน่นยังไงลำบากไม่ใช่ของง่ายแต่ก็มีความพยายามกับอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า
อืม
BRICS นี่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าอเมริกาเนี่ยกำลังทำให้เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าการลดลงของ deglobalization นะครับความหมายก็คือว่าอเมริกานั้นได้
อืม
มีการเล่นงานด้วยสงครามการค้าภาษีเนี่ยขึ้นจาก สองจุดห้า มามาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกาเพราะฉะนั้นสงครามการค้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อเมริกากำลังโลกมันปั่นป่วนไปหมดเพราะฉะนั้นโดยอัตโนมัติประเทศต่างๆเริ่มไม่ไว้ใจอเมริกาเริ่มที่จะทำการค้ากับอเมริกาลดลงเพราะฉะนั้นส่วนนี้เองครับที่จะสำคัญท่านนั้นไปไหนส่วนหนึ่งก็จะไปสู่ประเทศด้านอื่นนับ อี ยู จีนแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ Global South เพราะฉะนั้นตัว BRICS เนี่ยจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเป็นความพยายามของการที่จะระดมเรียกว่าอะไรสรรพกำลังของ Global South แต่ Global South มันเยอะมากใน BRICS เนี่ยมีสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแล้วก็ Global South นี่ความแตกต่างกันเยอะแยะมาก ตั้งแต่ละตินอเมริกาตะวันออกกลางอะไรต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่า BRICS นั้นถ้ามองโดยภาพรวมแล้วภาพดูเหมือนว่าโอ้โหกำลังเยอะแต่ตัวเลขจริงๆนั้นยังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่ามีบทบาทน้อยมากครับแต่มีบทบาทอันหนึ่งที่สำคัญคือบทบาทในการที่จะต่อต้านอเมริกาแต่ออกมาเป็นรูปธรรมนั้นยังออกมาไม่ชัดนักแต่บทบาทในอนาคตคงจะมีสูงขึ้นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเล่นบทที่สร้างศัตรูกันทั่วกันไปหมดเลยนะครับพันธมิตรก็กลายเป็นศัตรูมันใครต่อใครเนี่ยเริ่มที่จะไม่พอใจทรัมป์ไม่พอใจอเมริกาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ บทบาทของ BRICS นั้นเป็นบทบาทที่เทียบกันในอดีตก้าวหน้ามากขึ้นแต่ที่เป็นรูปธรรมจริงๆยังมีข้อจำกัดมากนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะมีผลทางอ้อมได้กลุ่ม BRICS จะช่วยทำให้เกิดการกระตุ้นการค้าระหว่างกันในยามที่ทุกประเทศต้องการที่จะกระจาย diversify ด้านการค้าแต่ตัวที่เป็นรูปธรรมที่ในด้านความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้ยังอยู่ในขอบเขตจำกัดอาจจะมีความช่วยเหลือร่วมมือกันได้ในบาง sector ร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ โลกร้อนนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการต่อสู้กับเรื่องของอะไรครับเรื่องของการก่อการร้ายเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ต้องยอมรับว่าจุดยืนจริงๆนะเป็นจุดยืนที่แสดงถึงความไม่พอใจไม่ได้ไม่ได้เป็นจุดยืนที่แสดงความพอใจที่อยากร่วมเพราะตัวเนี้ยมันถึงเป็นปัญหาถ้ามีจุดยืนที่จะร่วมตัวนี้จะนำไปสู่วินวินแต่นี่เป็นจุดยืนที่ต้องการต่อต้านอเมริกาเพราะฉะนั้นจุดยืนอันนี้เป็นเพียงนะครับออกไม่พอใจ แต่จะรวมกันว่าจะทำยังไงเป็นรูปธรรมกลุ่มบทบาทต่างๆเหล่านี้และนี่คือเหตุผลว่าทรัมป์ท้าทายเลยใครก็ตามถ้าเล่นงานดอลลาร์ผมจะเล่นงาน BRICS เลยเก็บมัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็จริงๆก็พูดง่ายเขาเองก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่าอะไรครับทำสงครามกับทั่วโลกขนาดนี้ก็อยู่ในลักษณะที่ต้องมาดูต่อว่าเขาเองนะจะประสบความสำเร็จขนาดไหนเพราะสิ่งที่เขาทำเองกำลังสร้างประเด็นปัญหาให้อเมริกาพอสมควรเลยครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องความรุนแรงของทรัมป์ฟาดโมดีครั้งเนี้ย มันเหมือนรุนแรงมาก แล้วก็โมดีหัวร้อนโกรธมาก คราวนี้สิ่งที่โมดีพูดเนี่ยคือว่าเขาบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่จะมาเล่นงานเขาฝั่งเดียว ทั้งๆอินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียก็จริง แต่จีนก็ซื้อเหมือนกัน ยุโรปก็ซื้อเหมือนกัน แล้วเขาจะเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของทรัมป์มาเล่นงานอินเดียคนเดียวนี่มันไม่ยุติธรรมที่เขาโต้ตอบมานะ อยากให้อาจารย์มองในแง่อินเดียนิดหนึ่งฮะ อินเดียต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาแค่ไหนฮะ ต้องยอมหรือไม่หรือไม่
ครับ โอเค
หรืออเมริกาจะยอม อินเดียใครจะยอมใครครับ
โอเคครับสำหรับทรัมป์ไม่มีความยุติธรรมทรัมป์เนี่ยนะครับถูกมองนะฮะเขาจะพูดอันหนึ่งว่าโลกกำลังกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญยิ่งในโลก เพราะว่าศตวรรษที่สิบห้า สิบหกเนี่ย มันสร้างโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมปฏิวัติดิจิทัลภายใต้การเปลี่ยนแปลง mindset ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นระบบ Enlightenment Enlightenment ตัวนี้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตะวันตกครองโลกนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหา Enlightenment มีมีสองกรอบ Enlightenment กรอบแรกก็คือ rationality ความมีเหตุมีผลนะครับ กับกรอบที่สอง empiricism เขาเรียกประจักษ์วิทยานำไปสู่การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ทรัมป์ทำลายทั้งสองตัวเลยทรัมป์เป็นคนที่ไม่มีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นถามว่ายุติธรรมไหมบอกได้เลยทรัมป์เนี่ยตัวเขาเองไม่รู้จักคำว่ายุติธรรมหรอกครับเป็นเรื่องของส่วนตัวจริยธรรมจรรยาบรรณไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเล่นตามว่าถ้าผมชนะผมเล่นงานคุณเพราะทรัมป์กำลังทำลายตัวแรกเหตุและผลจริยธรรมสองทรัมป์กำลังทำลายตัวที่สองคือเขาไม่เชื่อในวิทยาศาสตร์ถอนตัวออกมาจากเรื่องอะไรครับข้อตกลงปารีสแต่ไม่พอไม่เห็นด้วยกับเรื่องวัคซีนถอนตัวออกมาจากอะไรครับองค์การอนามัยโลกเพราะฉะนั้นทรัมป์จึงบอกได้เลยว่าถ้ามองจากทรัมป์อย่าไปแปลกใจเลยครับเขาเป็นคนประเภทที่ชักเข้าชักออกจุดยืนของเขามีอย่างเดียวก็คือว่านะครับขอให้ตัวเองยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นใครต่อใครก็คือเข้าไปโอ้โหเอาใจอะไรยิ่งใหญ่แล้วก็พอไม่พอไม่ยิ่งใหญ่นิดเดียวไม่ได้นิดเดียวโอ้โหโกรธเปลี่ยนเรื่องสถานการณ์จากเป็นทางการมาเป็นส่วนตัวยกตัวอย่างตอนเกิดประชุมเอเปกตกลงกันเรียบร้อยตอนที่อยู่แคนาดานะครับปรากฏว่าผู้นำแคนาดาพูดจาถากถางนิดหนึ่งโทรจับโทรศัพท์จากในในเครื่องบินเลยขอยกเลิกข้อตกลงนี้เลยอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะที่เห็นได้ชัดแล้วก็ที่เขาดีใจโอ้โหทำให้เราเนี่ยเจรจาเขมรได้โอ้โหให้โบนัสเลยเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกับทางด้านอันนี้กันเพราะฉะนั้นกันนี้แต่สิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คืออะไรครับทรัมป์กำลังประเด็นอันหนึ่งสำคัญก็คือมันมีอันนี้ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับกำลังต่อสู้นะครับก่อนหน้าจะทรัมป์เนี่ยภายใต้ไบเดนเนี่ยมีการพูดถึงว่าโลกกำลังเข้าสู่ต่อสู้ระหว่างนะฮะอเมริกาเป็นผู้นำกับยุโรป ต่อสู้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าแกนนำของศัตรู นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ Axis of Adversary ซึ่งประกอบด้วยรัสเซียจีนเกาหลีเหนือและอิหร่านนะครับ นะซึ่งทรัมป์เองตอนนี้พยายามจะเล่นงานจีนนะเราจะเห็นว่า concentrate อยู่ที่จีนที่ดีๆกว่านี้อยู่ไม่เชื่อทรัมป์หรอกครับเพราะตอนนี้พูดง่ายจีนเก่งบีบจนทรัมป์เนี่ยนะต้องยอมเพราะฉะนั้นทรัมป์นะคือพูดง่ายเป็นคนประเภทโอ้โหบอกว่าจะเล่นอย่างนั้นนะครับเอาเข้าจริงๆพอโดนบีบตัวเองลำบากตัวเองยอมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยเหมือนทรัมป์หนึ่งนะครับที่ยอมเจรจาเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เขานึกว่าเขาบีบอินเดียได้ไม่เหมือนจีนนะครับจีนเนี่ยรู้ตัวเลยรู้ว่าทรัมป์ต้องเล่นยังไงเพราะฉะนั้นจีนทำไงครับคุณพึ่งพาเรื่องของ rare earth ไอ้แร่หายากผมน่ะบีบคุณเลยทรัมป์นี่เปลี่ยนท่าทีเลยชมสีจิ้นผิงโอ้โหอยากจะพบเป็นการส่วนตัวเลยเปลี่ยนใหม่เลยทั้งๆที่ใครก็รู้ว่าคนที่อยู่ใกล้ทรัมป์ทุกคนไม่พอใจจีนทรัมป์เองก็เคยพูดออกมาชัดเพราะอย่าไปเชื่อที่เขาทำตรงเนี้ยมันเป็นการแค่เรียกว่าส่วนตัวเขาอาจจะชื่นชมแต่ในแง่นโยบายเขาจะเล่นงานแต่ตอนนี้เขาเล่นไม่ได้เพราะว่าถ้าเล่นงานจีนเล่นเรื่องของ rare earth แต่เขาคิดว่าอินเดียนะครับเหมือนกันเลยคิดว่าอินเดียคงจะเรียกว่าไม่มีทางต่อรองเพราะทรัมป์จะเล่น zero sum ก็คือผมชนะคุณแพ้บีบมันเลยห้าสิบบีบมันเลยเพราะอะไรขึ้นอีกยี่สิบห้าเพราะคุณให้ความช่วยเหลือกับทางด้านรัสเซียนะครับและตอนนี้ต้องการที่จะช่วยยูเครนสังเกตตอนแรกก็ด่าด่ายูเครนตอนนี้ก็ทำท่าจะช่วยแต่ก็ฟังหูไว้หูในการประชุมเดี๋ยวจะมาพูดถึงเพราะฉะนั้นในการที่บีบอินเดียสู้ครับนะตอนนี้เพราะอินเดียตอนนี้ก็บอกคุณมาบีบฉันไม่ได้ฉันเป็นประเทศอธิปไตยผมมีอำนาจอธิปไตยคุณเล่นแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับซึ่งนั้นก็จริงอะนะครับคุณบีบอินเดียแต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นอย่างจีนก็มีการซื้ออีกหลายเพราะฉะนั้นทำไมล่ะไอ้ทรัมป์ก็อ้างอ๋ออินเดียโดนไปแล้วห้าสิบนะครับที่บอกอินเดียโดนห้าสิบเพราะอินเดียไม่จีนโดนห้าสิบเพราะจีนสามสิบบวกกับยี่สิบเก่าซึ่งอันนี้จริงๆก็ไม่ได้คำตอบตอนนี้อินเดียกำลังต่อสู้ตอนนี้ต่อสู้สร้างชาตินิยมแล้วก็เข้าหาจีนในขณะที่มีปัญหาจีนเข้าหารัสเซียเข้าหาทางด้านบราซิลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่อเมริกาภายใต้ทรัมป์เนี่ยกำลังบอกว่าจะต่อสู้กับอะไรครับที่เรียกว่าแกนนำของศัตรูตอนนี้ทรัมป์กำลังสร้างประเด็นปัญหาว่าไอ้ตัวแล้วคุณจะหาพันธมิตรที่ไหนยุโรปตะวันตกนะครับขณะนี้ก็ไม่ได้มองทรัมป์ในลักษณะไว้ใจเลยนะทั้งที่ทรัมป์ตอนหลังก็ทำท่าเปลี่ยนใจยอมรับว่าเฮ้ยมาตราห้ายังอยู่แต่คนไม่เชื่อนะครับแล้วก็พยายามที่จะบอกเฮ้ยคุณเล่นงานทางด้านยูเครนนะนะคุณค่าแต่ละวันแต่ละวันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทรัมป์ด้านหนึ่งจะนะบอกว่าจะต่อสู้แต่ด้านหนึ่งกำลังสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นในส่วนของอินเดียเนี่ยผมก็คิดว่าตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับอินเดียกำลังเล่นบทนะครับแบบจีนเดียวกับจีนนะครับแต่ว่า ลักษณะที่อินเดียจะต้องสร้างคือจีนนั่นมี leverage อยู่แล้ว คืออำนาจต่อรองด้วยแร่แต่ว่าทางด้านอินเดียกำลังสร้าง leverage ด้วยอะไรครับเข้าใกล้ชิดกับทางจีน เข้าใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซีย และ leverage อันหนึ่งคือสร้างชาตินิยม เพื่อมีความรู้สึกต่อต้าน เพื่อที่จะดูว่าทรัมป์พอเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะดูต่อว่าทรัมป์นะฮะจะทำได้ขนาดไหน แต่การที่เขาจะบีบให้ทางด้านของอะไรครับ อินเดียนะครับในการที่จะลดหรือชะลอการซื้อน้ำมันอินเดียคงไม่ทำนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดคงตอนนี้เป็นการต่อสู้ว่าใครจะแข็งกว่าแต่แน่นอนอินเดียไม่ยอมถอยครับ ซึ่งเราจะดูถึงจุดหนึ่ง แต่การไม่ยอมถอยนั้นก็สร้างปัญหาลบกับอเมริกานะครับ เพราะอเมริกาเองก็ต้องพึ่งพาตลาดใหญ่ของอินเดีย เรื่องเทคโนโลยีด้านต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็ถูกกระทบเช่นเดียวกัน ถ้าถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่าอินเดียแข็งและสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าผลกระทบ วันนั้นทรัมป์จะเปลี่ยนท่าทีเหมือนกับที่เขาเคยเล่นงานจีนไง เสร็จแล้วทรัมป์หนึ่งจำได้ไหมต้องมีการตกลงกันใหม่ เพราะฉะนั้นอินเดียกำลังเล่นบทนี้จะเป็นผลหรือยังไงก็ตาม แต่กำลังสร้างเรื่อง leverage นะครับในการต่อสู้กับทางด้านของอินเดียกำลังต่อสู้กับทรัมป์ด้วยการสร้าง leverage อย่างที่ผมได้พูดถึงครับ
ผมได้ทราบข่าวมาว่าตอนนี้ อี ยู เนี่ยนำเข้าน้ำมันจากอินเดียด้วยนะฮะ แต่ล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะมีการ sanction โดยไม่เอาน้ำมันจากรัสเซียเข้าไป ถ้าน้ำมันจากรัสเซียไปกลั่นที่อินเดียแล้วก็ขายให้ยุโรป ยุโรปจะไม่เอา ผมก็เลยสงสัยเหมือนกันนะฮะ ในมองในแง่ยุโรปเนี่ย ยุโรปเนี่ยพึ่งพาน้ำมันจากไหนกันแน่
ยุโรปนะฮะสมัยก่อนเลยก่อนที่จะเกิดสงครามนะครับไอตัวยูเครนเนี่ยพึ่งพาแก๊ส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรัสเซีย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมัน แต่พอเกิดสงครามปั๊บเนี่ยนะครับทางด้านยุโรปก็ค่อยๆลดค่อยๆลด
ครับ
ลดจนกระทั่งพึ่งพาแก๊สเหลือน้อยมากครับแต่ยังมีอยู่ เพราะว่าเราเห็นว่ามีท่อแก๊สบางส่วนเนี่ยยังเป็นท่อแก๊สที่มาจากทางด้านรัสเซียแต่เหลืออยู่ท่อเดียวนะครับส่วนทางด้านน้ำมันนั่นก็มีการลดลงไปเยอะพอสมควร และวิธีการลดอันหนึ่งของน้ำมันก็คืออะไรครับไปซื้อน้ำมันนะฮะกับแก๊สหรือไงโดยการใช้ทางเรือจากอเมริกาจากทางด้านของตะวันออกกลางนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ผ่านทางด้านนอร์เวย์ต่างๆเหล่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสามารถลดการพึ่งพาได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าลดไม่หมดพอลดไม่หมดทางด้านอินเดียก็โจมตีทำไมสหภาพยุโรปยังซื้อล่ะอ่านั่นคือเหตุผลที่อินเดียอ้างไงเพราะว่าตอนนั้นลดไม่หมดเพราะลดหมดทางสหภาพยุโรปก็แย่เหมือนกัน แต่ตอนนี้สหภาพยุโรปพูดง่ายลดได้มากมายพอสมควร เพราะตอนนี้ก็มาสู่เฟสที่สหภาพยุโรปนะทำยังไงครับจะเรื่องของเรื่องน้ำมันกับแก๊สก็คือเล่นงานพวกเขาเรียกว่า shadow fleet กองเรือที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นกองเรือที่เอาน้ำมันจากอะไรครับน้ำมันจากทางด้านอินเดียจีนเข้าไปสู่ทางด้านของรัสเซีย ตอนนี้ยุโรปก็กำลังเล่นงานตัวนี้อยู่ เช่นเดียวกับทรัมป์กำลังขู่ว่าจะเล่นงานตัวนี้ครับ
ก็แปลว่าอนาคตยุโรปจะไม่ซื้อน้ำมันที่มีแหล่งกำเนิดมาจาก
ไม่ซื้อทั้งหมดไม่ได้
เอ่อรัสเซียแน่นอน
ผมยกตัวอย่าง เพราะมันมีบางอย่างนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
บางประเทศก็เป็นพันธมิตรกับทางด้านนั้น ผมยกตัวอย่างฮังการี ฮังการีเนี่ยพึ่งพาทางด้านน้ำมันพึ่งพาจากนั่นคือเหตุผล เพราะทางด้าน นาโต้นะครับไม่ได้เป็นเอกภาพ เพราะฉะนั้นบางส่วนยังต้องพึ่งพาทางด้านรัสเซียอยู่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเพียงแต่ลดลงไปเยอะมากพอสมควรเท่านั้นเองครับ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าอินเดียก็ยังคงจะซื้อน้ำมันรัสเซียเป็นปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน อันนี้ยืนยันอันดับแรกนะฮะ ส่วนอื่นๆเนี่ยถ้าที่เกี่ยวข้องอย่างยกตัวอย่างเช่นอินเดียมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกา อาจารย์คิดว่าในใน step ต่อไปเนี่ยเขาจะมาทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมครับว่าถ้าอินเดียจะต้องนำเข้าสินค้าจากอเมริกาให้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งการเปิดตลาดเกษตรให้กับสหรัฐอเมริกามีทางเป็นไปได้ไหมครับ
ผมอย่างครับ มีครับ คืออย่างเห็นเราทะเลาะกันนะฮะ แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัว แต่ในแง่ของประเทศเนี่ยผลประโยชน์แห่งชาติ พอผลประโยชน์แห่งชาติปั๊บไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย เพราะสิ่งที่อินเดียขณะนี้กำลังทำอยู่ก็คือว่า เขาสามารถสร้างเขาเรียกว่าแรงกดดันให้ทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนใจได้ไหม นะครับ เพราะว่าจ้างแรงกดดันต่อเรื่องของนั่น
ครับ
แต่ขณะเดียวกันอินเดีย ผมเรียกว่ากำลังทำสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นไม้แข็ง แต่ด้านลึกๆกำลังหาทางเจรจาที่จะเรียกว่าลดการ sanction ลง เจรจาตรงนี้ก็คือจะดูว่าอะไรที่ตอนแรกไม่อยากให้อเมริกานำเข้า หรือจะไปลงทุน ตอนนี้ผมคิดว่าลับๆ จริงๆแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งกำลังหาทางที่จะมีการนำเข้าสินค้านะครับจากอเมริกาพวกเกษตรหรือต่างๆ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าอินเดียดำเนินทั้งสองทางครับ ด้านหนึ่งกดแดคือใช้เรียกว่าแรง เป็นหมัดแข็งกับอันหนึ่งเป็นเป็นลักษณะของซอฟต์พาวเวอร์คู่ขนานกันไป เพราะฉะนั้นในกรณีถ้าไปทั้งสองเนี่ยในที่สุดอาจจะทำให้ลดกับประการที่สามผมจะไม่แปลกใจเลยสิ่งที่อินเดียขณะที่เล่นแข็งอยู่ ถ้าถูกกดดันเยอะถึงขนาดหนึ่งอาจจะใช้วิธีไม่ใช่เลิกซื้อแต่ลดการซื้อน้ำมันลง อันนี้จะไม่แปลกใจ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าลดหมดคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ลดเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะอย่างน้อยที่สุดเอาใจทรัมป์ในระดับหนึ่งเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่าแปลกใจในที่สุดไอ้ที่บอกทะเลาะทะเลาะอาจจะคลี่คลายโดยที่อินเดียนะครับก็ทำทรัมป์เองก็ถูกแรงกดดันในอินเดียนะจำเป็นต้องมีการเจรจา เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ออกมาเป็นขาวกับดำผมไม่ซื้อผุนกันสู้ ตอนนี้กำลังเจรจาแบบสีเทากันอยู่ครับ สีเทากันอยู่ก็คือในเบื้องหลังที่กำลังคุยอยู่
อืม
ก็กำลังหาทางที่จะลดเรื่องแรงกดดัน และขณะเดียวกันก็กำลังหาทางว่าเฮ้ยถ้าไม่ซื้อจากทางด้านรัสเซียมีส่วนไหนที่พอซื้อได้ ผมคิดว่านี่คือส่วนที่อินเดียกำลังดำเนินมาตรการอยู่นะครับกับทางด้านที่ทรัมป์เองก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าผลที่กระทำเนี่ยส่งผลลบให้อเมริกาในด้านเศรษฐกิจ ผลลบต่อภูมิรัฐศาสตร์ เพราะทำให้ทางด้านอินเดียเนี่ยเข้าหาจีนเข้าหารัสเซีย แต่เขาก็รู้ว่ามันมีขอบเขตที่คุณเข้าหาได้ใกล้ขนาดไหน เพราะว่าอินเดียกับจีนเองอย่างน้อยที่สุดมันมีเรื่องของหนามยอกอย่างที่เรากับเขมรอยู่มีอยู่เรื่องของอะไรชายแดน เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเองก็ดีดลูกคิดเช่นเดียวกันว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้าง และอย่างน้อยที่สุดมันเป็นเรื่องของต้องการ leverage แต่จริงๆ ผลประโยชน์แห่งชาติของอินเดียกับจีนยังไงก็ตามไม่มีวันที่จะแนบแน่นขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาผู้การดีดลูกคิดดูว่าคุณที่ทำอยู่เนี่ยนะครับทำได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขณะนี้คงจะมีการเล่นหลายบทคู่ขนานกันไปครับทั้งสองประเทศเลย
ครับมีบทหนึ่งที่ผมคิดว่าอินเดียจะเล่น ก็คือการที่เขาไปเข้าร่วมประชุมที่ SCO วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย บทบาทตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าอินเดียอาจจะต้องเล่นบทที่เรียกว่าพยายามจะเอาความใกล้ชิดกับจีนมา ใกล้ชิดจาก SCO มาเพื่อจะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการอำนาจในการต่อรอง ท่านคิดว่าไอ้ SCO เนี่ยมันจะมีผลไหมครับที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง
ขอเรียนอย่างนี้ครับ SCO ตอนนี้นะครับ ตัวตัว Shanghai Cooperation ใช่ไหมที่คุณพูดหรือพูดถึง
ครับ ครับ
เอาละครับตัว Shanghai Cooperation อินเดียเป็นสมาชิกนะครับ
เซี่ยงไฮ้
Shanghai Cooperation เนี่ยมีทั้งหมดสิบประเทศครับสิบประเทศนี้ก็จะมีทางด้านของอะไรครับมีทางด้านของจีนกับรัสเซียแล้วก็อีกสามประเทศนะฮะก็จะมีทางด้านของพวกกีกิสถานทาจีกิสถานกินกับอีกสองประเทศนะครับหกทั้งหมดหกประเทศเบลารุสด้วยกับอีกสองประเทศก็คืออินเดียกับปากีสถานอีกสองประเทศก็คืออะไรครับอิหร่านอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นในกันนี้มีสิบประเทศมีอินเดียกับปากีสถานเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจเลยเขาคงจะใช้เวทีนี้ต้องการบอกเลยว่าเฮ้ยผมก็มาอยู่ตรงนี้ครับนะครับอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจฮะแต่อันนี้อินเดียเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วครับ
ครับ อืมอืม แปลว่าอินเดียก็เริ่มจะใช้บทบาท SCO ในการที่จะมาต่อรองมากขึ้น
เอ่อมันก็มีในแง่หนึ่งก็คือ SCO ตัวเนี้ยมันก็เป็นการร่วมมือจริงๆก็เป็นร่วมมือกันไม่มากเท่าไหร่มันไม่ใช่เป็นการร่วมมือในด้านของความมั่นคงมันเป็นการร่วมมือทางด้านหลายมิติ ความมั่นคงนั้นน่าทำอยู่ในขอบเขตจำกัดมากนะครับ
ครับ ครับ
มันไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าข้อตกลงความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่ใช่แต่ว่าไอ้ตัวองค์กรหนึ่งที่พวกเราไม่เคยรู้จักแต่อินเดียไม่ได้เป็นสมาชิกอันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องของความมั่นคงที่สำคัญมากคือองค์กรเขาเรียกว่า
อืม อืม
Collective Security เอ่อ
อืม
Organization ซึ่งองค์กรนี้มีทั้งหมดหกประเทศแต่อินเดียไม่เกี่ยวในหกประเทศนี้ก็จะมีเรื่องของอะไรครับคาซัคสถานเอ่อกีกิสถานกับเทอมเอ่อทาจีกิสถานกับอีกสามประเทศคือเบลารุสจีนเอ่อไม่ใช่เอ่อมีรัสเซียกับอาร์เมเนียนะครับอันนี้มีหกประเทศซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตราสี่มาตราสี่นี่เหมือนมาตราห้าเลยแต่องค์กรนี้กำลังเกิดกระทบเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเข้าไปแย่งซีนเพราะว่าอาร์เมเนียเนี่ยมีปัญหากับอาเซอร์ไบยันอาเซอร์ไบยันไม่ได้อยู่ในนั้นเพราะอาร์เมเนียก็บอกรัสเซียว่าเฮ้ยตามข้อตกลงเนี่ยคุณต้องช่วยผมรัสเซียไม่ช่วยเพราะว่าอะไรครับตัวเขาเองก็ติดปัญหาแล้วก็อาเซอร์ไบยันก็เป็นพันธมิตรทรัมป์ก็เลยถือโอกาสแย่งซีนไปเลยเอาให้อาเซอร์ไบยันกับทางอาร์เมเนียทำข้อตกลงกันได้เป็นสำเร็จสร้าง
อืม อืม ครับ
corridor แล้วก็จะสร้างที่ตรงนั้นอันนี้เป็นองค์กรหนึ่งที่ขณะที่เรากำลังดูอยู่ว่ามีการ ออกมาจากอเมริกาแต่อเมริกาก็เล่นอีกฉากหนึ่งเข้าไปอยู่หลังบ้านของรัสเซียนะครับโดยการที่จับมืออาร์เมเนียซึ่งไม่พอใจทางด้านรัสเซียทั้งที่เป็นสมาชิกของไอ้เจ้า Collective Security Organization ซึ่งลึกซึ้งมากออกมาร่วมกับอาเซอร์ไบยันเพราะวันนี้เกมมันเหมือนกับเป็นเกมที่มันสำคัญมากเป็นเกมหมากรุกนะที่ต่างคนต่างอยู่ที่ตรงไหนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่น่าแปลกใจที่ทางอินเดียเนี่ยเข้ามาประชุมอะไรต้องการบอกเฮ้ยผมเป็นสมาชิกแต่วันนี้ผมครับเหมือนกับว่าใช้อาจจะต้องใช้ตัวนี้ให้มันแนบแน่นแต่มันก็มีข้อจำกัดแนบแน่นได้ขนาดไหน
ครับ ผมก็เลยยิ่งแปลกใจใหญ่เลยครับ อินเดียกับปากีสถานเนี่ยไม่ได้รักกันเลย แต่มาอยู่ที่เดียวกัน SCO รับมาอยู่ที่เดียวกัน
ถ่วงดุลไงถ่วงดุลถ่วงดุล
อันนี้ <chuckles>
นึกออกไหม
เขาไปอยู่ปากีสถาน
ว่าถ่วงดุลเลย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องใครละทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องอะไรเล่นอยู่ทั้งอเมริกาอยู่ทั้งด้านนะอย่างสังเกตดูอเมริกาก็เล่นบทนะฮะเดิมเลยสนับสนุนปากีสถานหลังจากนั้นก็มาสนับสนุนอะไรครับอินเดียพอมาถึงทรัมป์ชักจะเอาใหญ่แล้วเล่นปากีสถานเพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยนะครับถือพอมีอินเดียก็ต้องมีปากีสถานอยู่ตรงนั้น
<chuckles> ครับ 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 <chuckles> อยู่กันได้นะครับ แปลกใจมาก แล้วเขาเจอหน้ากัน เขาก็คงทักทายกันแบบปกติ ทั้ง ๆ ที่ เอ่อ รบกันมา
<laughs>
ก็ ก็เหมือนไทยเขมรนะครับ เหมือนกัน คล้าย ๆ กัน <chuckles> เอ่อ อาจารย์ลองวิเคราะห์ต่อนิดหนึ่งครับ ในเมื่อ BRICS เนี่ยออกมาเล่นเต็มตัวเลยอะ บราซิลเนี่ยก็ออกมาเฉ่ง โดนัลด์ ทรัมป์ตลอดเวลา รัสเซียก็คุยกับ เอ่อ บราซิลด้วย แล้วก็คุยกับอินเดียด้วย บราซิลเนี่ยบทบาทจะสำคัญไหมครับใน BRICS แล้วก็โดนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บราซิลจะขยับยังไงครับตอนเนี้ย ขยับไม่ออกเลย
บราซิลอ่ะบราซิลต้องยอมรับนะว่ามีข้อจำกัดบราซิลเองเนี่ยที่ทรัมป์ไม่ชอบมากสองเรื่องครับ เพราะว่าโบโซนาโรเนี่ยอดีตประธานาธิบดีอะเป็นเขาเรียกว่าแฝดของทรัมป์เขาชอบทรัมป์มากแล้วก็ทำอย่างเดียวกับทรัมป์คือกบฏเพียงแต่ทรัมป์กบฏแล้วนะครับประสบความสำเร็จได้เป็นประธานาธิบดีนะครับถ้าเขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเขาติดคุกนะครับแต่ว่าโบโซนาโรเนี่ยกบฏแล้วแพ้
อืม อืม อืม
พอแพ้ปั๊บเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐบาลลูล่าซึ่งทรัมป์เกลียดมากเพราะเกลียดพวกฝ่ายซ้ายลูล่าคือเป็นพรรคฝ่ายซ้ายเพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วต้องการบีบเขาเรียกว่าให้ประธานศาลสูงนะครับที่กำลังจะลงโทษในโบโซนาโรนะครับมีการประกาศเป็น
อืม
House Arrest เรียบร้อยแล้วก็คือให้คุมอยู่ที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็ถือว่าเข้าไปละเมิดอธิปไตยของบราซิลนะฮะเพราะบราซิลก็เหมือนกันอินเดียผมไม่ยอม
ครับ อืม
คุณขึ้นมาห้าสิบผมไม่ยอมสู้เพราะฉะนั้นตอนนี้มีประเทศที่สู้กับอเมริกานะฮะก็มีจีน
อืม อืม
อินเดียบราซิลเพราะหัวเด็ดตีนขาดบราซิลไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างว่าก็กระทบกับบราซิลนะครับในแง่หนึ่งก็คือบราซิลต้องพึ่งพาอเมริกาในด้านตลาดส่งออกด้านต่างๆต้องยอมรับนะฮะเป็นตลาดใหญ่ของเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญในอันหนึ่งก็คือว่าในกรณีของตัวตัวบราซิลเองเขาก็พยายาม diversify แต่ก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบต่อบราซิลในด้านของการกีดกันอันนี้ค่อนข้างสูงแต่สิ่งที่สำคัญก็คือบราซิลก็สร้างอันหนึ่งที่ช่วยลูล่าคะแนนเสียงของลูล่านะครับซึ่งจะมีการเลือกตั้งอีกปีสองปีเนี่ยตอนแรกแพ้คู่แข่งคู่แข่งเนี่ยอยู่ในพรรคเดียวกับของโบโซนาโรคือเป็นขวาจัดตอนนี้คะแนนเสียงบอกออกมาขึ้นมาสูงกว่าซึ่งอันนี้ก็ช่วยลูล่าโดยทางอ้อมนะทั้งให้ทรัมป์เกลียดลูล่าแต่ทำให้ทรัมป์เนี่ยคะแนนเสียงนะครับถ้าหากมีการเลือกตั้งเขาเนี่ยลูล่าได้กลับมาใหม่ทั้งที่คะแนนเสียงเนี่ยแย่เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ลงแต่ว่าเรื่องของที่เขาทรัมป์เล่นงานลูล่าทำให้เกิดชาตินิยมเกลียดได้กันหันมาสนับสนุนลูล่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่ทรัมป์อยากให้เป็นครับ
อืม อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร